โอ้ยสวัสดีพี่น้องป้องปายตอนนี้ยายพรอยู่ร้อยเอ็ดแล้วเด้อจ้ะอยู่บ้านที่ร้อยเอ็ดแล้วค่ะ อันฮ้อนแม่พี่น้อง <laughs> ฮ้อนแต่อยู่หม้องนี้บ่ฮ้อนเด้อยู่ระเบียงนี่บ่ฮ้อนแต่ว่าออกแดดนะฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนแบบ ดำเลยแหละ เดี๋ยว สิพาเบิ่งยายพรเห็นฮังนกพี่น้อง เสียงรถแม่ มดกะหลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเนาะมัน เมืองฮ้อนคือว่าล่ะมดมันเลยหลาย เอ้า โอ้หายกว่าโรงงานเบียร์เด้พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ทำความสะอาดบ้านยังบ่แล้วอยู่พี่น้องโอ้ยเช็ดกระจกได้บ้านนี่ บ่มี เพิ่นก็เฮ็ดให้อยู่แต่ว่า เฮาก็ต้องมาเฮ็ดเองอะแหม คือว่าล่ะเนาะ <laughs> คนมักจ่มแหม ก็เลยต้อง อู้ยแดดฮ้อนอีหลีพี่น้องออกมาข้างนอกนี่ อันนี้หลังบ้านเด้อค่ะพี่น้องยังบ่แล้วยังบ่อันนั้นดอก อัน แท่งน้ำให้เขาเจ้าเฮ็ดแท่งน้ำใหม่ให้ แต่ว่าอันมันฮ้อนแดดแหมพี่น้องน้ำบ่ต้องใส่เครื่องทำน้ำร้อนยากเลย เออเพราะว่ามันฮ้อนแรง โอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฮังนกพี่น้อง อัน อันนี้ที่ญาติดอกพี่น้องติดกันนี่คือ ที่ญาติบ่แม่นที่ยายพรดอกแต่ฝั่งพู้นทาง พู้นก็จั่งแม่นที่ อันเนี้ย เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งอัน บักฮุงกำลังออกดอกพี่น้องแม่ต้นเตี้ยดีเนาะพี่สาวเราปลูกไว้ให้ จักบักฮุงผู้บักฮุงแม่ เดี๋ยวเบิ่งฮังนกพี่น้อง พี่น้องแม่นบินไปไสบ่ยายพรเห็นแม่มันแหม นี่นี่นี่เขามีไข่ด้วยนะสองฟองไม่รู้นกอะไร เห็นบ่พี่น้องแดด มันแดดมันซอง เขามี เขามีไข่นำเด้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง พี่พรให้เบิ่งไข่มัน ไข่นกนะคะไข่นกเนี่ย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เขามีไข่สองฟอง น่าจะเป็นนกเอี้ยงบ่หรือนกหยังบ่ยายพรก็บ่รู้ โอ้เสียงโหดดังพี่น้องบ้านไกลหนทาง บ้านใกล้ถนนพู้นนะ ทางพุ่นก็เป็นโรงเรียนเด้อจ้ะ โรงเรียน อันนี้ก็ บ่อ ป่า มีป่าบ่นี่ บ่อบัวสีสวยนะดอกบัว โอ้ยฮ้อน ฮ้อนฮ้อนดำตานายเลยล่ะ โอ้ยเศร้าเมื่อยก่อนฮ้อนแห้ง อันเนี้ยบ้านทรงสวีเดนพี่น้องยายยายยายพรก็เอาแบบอยู่สวีเดนนั่นล่ะทรงคือบ้านคนทางสวีเดนมาปลูก แต่หลังคาสูงเด้อจ้าหลังคาบ่ได้เตี้ยคือสวีเดนเด้หลังคาสิแบบสูงมาก หลังคาสูงมากนะคะ ยังบ่แล้วดอกพี่น้อง เก็บงบอีกก่อนเดี๋ยวสิเทปูนหม้องนี้เนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง สวนหลังบ้านจะไปตัดต้นกล้วยพี่น้องอัน ที่ว่ามันใบมันแห้งแล้วเนาะ ท่อระบายควัน ต้องเอาเน็ตมาติดพี่น้องบ่ติดบ่ได้เดี๋ยวนกมันเข้าไปทำรัง โอ้ยยังบ่ทันได้ปลูกหยังเด้พี่น้องเพราะว่า ยายพรก็มาแป๊บๆเนาะมาแค่เดือนเดียว ใจนั่นอยากปลูกผัก อยากปลูก โอ้ยอยากปลูกทุกอย่างแหละอยากเฮ็ดคลองใส่ไก่ แต่ว่า ยังไม่มีเวลาเลยค่ะ โอ๊ย โอ๊ย อยากกลับมาอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่ฮู้ เบิ่งก่อน เดี๋ยว จะทำ ตัดใบกล้วยนะคะ